ลดภาวะโลกร้อนได้ จะช่วยได้อย่างไรไปติดตามกันค่ะ ย่างเข้าหน้าฝน ฝนเริ่มตกทั่วไป ทำให้ท้องทุ่งท้องนา เริ่มเจิ่งนองไปด้วยน้ำ ชาวนาเริ่มไถนาและหว่านข้าว ในไม่ช้าต้นกล้าก็จะเริ่มเจริญเติบโต มองดูคล้ายกับเป็นพื้นพรมสีเขียวทั่วไป ยอดข้าวปลิวไสวยามต้องลม ชาวนาก็เริ่มนำต้นกล้าไปปลูกในพื้นที่นาที่เตรียมไว้ ที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าดำนา ต้นข้าวก็จะเจริญเติบโตสูงขึ้น ใบต้นข้าวสีเขียวอันอุดมไปด้วยสารคลอโรฟิลล์ที่ปลิวไสวยยามต้องลมท่ามกลางแสงแดดจ้านั้น จะสร้างอาหารโดยกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของต้นข้าวและรวงข้าวต่อไป การสังเคราะห์ด้วยแสงของข้าวนั้นจะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศและน้ำในนาข้าว โดยมีแสงแดดเป็นพลังงาน ได้เป็นอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตและก๊าซออกซิเจน ปล่อยออกสู่อากาศต่อไป ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จัดเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดหนึ่ง อยู่ในชั้นบรรยากาศที่กักเก็บหรือกั้นความร้อนไว้ ทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกร้อนขึ้น เมืองไทยมีการทำนาปลูกข้าวจำนวนมากมาย ซึ่งนับได้ว่าการทำนาของชาวนาไทยนั้น มีส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อนได้ส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช้ และหลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ปล่อยซังข้าวไว้ในท้องนาโดยไม่ต้องเผาทำลาย เพราะการเผาทำลายนั้นเป็นการทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศที่ทำให้โลกร้อนขึ้น การปล่อยซังข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วไว้ในท้องนา ซึ่งต่อมาเมื่อย่างเข้าหน้าฝน ซังข้าวเหล่านี้ก็จะถูกย่อยสลายปลดปล่อยแร่ธาตุกลับลงสู่ดินในท้องนา เป็นธาตุอาหารของต้นข้าว หรือที่ชาวนาเรียกว่าเป็นปุ๋ยของข้าวต่อไปอีกนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าอาชีพคู่บ้านคู่เมืองไทยเราอย่างเช่นการปลูกข้าวของชาวนาช่วยลดภาวะโลกร้อนได้จริงๆด้วยค่ะ